เปล่า ฝุ่นเยอะเร็ว เราล้างห้องอบนะฝุ่นจะเยอะมากดูไอ้นี่ก่อน เราต้องรื้อตะแกรงออกมาอ่าเดินมา ฝุ่นมันจะเยอะ ตะแกรงที่ล้าง ต้องเดินมาไกลหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาเราจะปิดละ อ่าแล้วก็ฉีดน้ำไล่ พวกนี้ฝุ่นมันจะอบอยู่ใน เวลารถขึ้นอ่ะสังเกตนะ ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเหมาะสมสองเดือนสามเดือนต้องทำทีหนึ่งความสะอาดเพราะฝุ่นละอองเวลาพ่นสีเนี่ยมันจะ ไปโดนเม็ดสี ไปโดนแลกเกอร์ทำให้ต้องแก้ไขงานเนี่ยเห็นไหมท่านนายกมา เดี๋ยวเอาภาพเก่าตัดต่อให้เห็นภาพนะว่ารถอยู่ในห้องอบเป็นยังไง เพื่อความสวยงามเราต้องใส่ใจในเรื่องพวกนี้เออไม่ใช่ว่าซื้อเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้ดูแลเขา แล้วก็บอกว่าเครื่องมือไม่ดีไม่ใช่เครื่องมือที่ดีก็ต้องคอยดูแลด้วยแม้กระทั่งเสียงเสียงเนี้ยขออภัย นอนน้อยด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันตอนนี้เราให้ช่างเก็บความเรียบร้อยอยู่ นะสนใจครับงานด่วนงานไวเจ็ดวันครับคลิกครับ